โอเคนะครับคาบการบ้านวันนี้นะครับวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ 2564 วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างครับผม
มีสุขศึกษา มีการงานที่ยังทำไม่เสร็จด้วย
สุข โอเคนะครับมีเอาการบ้าน
แล้วก็สุขะ
ในการเมืองคือวาดภาพระบาย
ก่อนการบ้านก่อน เอาเป็น
การบ้านมี
1
มีสุขะค่ะ
การบ้าน
สุขะ2
ไม่มีค่ะ
มีการบ้านอย่างเดียวมีสุขะอย่างเดียวภาษาไทยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะภาษาไทย
ภาษา อังกฤษ
แทน
อังกฤษมีไหม
ครูละเมฆการบ้านนะคะ
ภาษาจีนแทนค่ะ
ไทยค่ะ
มีภาษา
ศิลปะของครูปรเมศเป็นการบ้านนะคะ
ไม่ใช่ของครูเป็นงานไม่เสร็จครับงานค้างเก่านะครับนะ งานครู ไม่เป็นการบ้านนะครับเป็นงานที่ให้ทำในชั่วโมงถ้าไม่เสร็จก็ สามารถนำขึ้นมาทำได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะครับ ครูก็เปิดเพลงมาได้แล้วนะเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ไป2วันเลยวันนั้นนะครับก็นั่งกันแบบเงียบๆแบบนี้แหละนะ จนไปถึง บ่าย 2:50 นะครับนะโอเคนะครับใครที่ยังทำงานไม่เสร็จนะครับหรือจะให้ดูผลงาน ก็ได้นะครับนะ นักเรียนก็เริ่ม ทำนะครับเริ่มทำงานค้างได้นะครับ พูดถึงในเรื่องของ Zoom ก่อนนะอย่าลืมนะครับ Zoom นะครับโหลด Zoom นะครับเก็บไว้ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็
ครูคะหนูลืมแล้วค่ะว่าเอาซูมมาทำไงค่ะ
ซูม
ซูมแบบไหนเหรอคะ
มันเป็นโปรแกรมซูมมา
ซูม
ซูมแอปเรียนอะ
ลูก
ของหนู
แอปเรียนใช่
มันไม่ใช่ของแท้เพราะ
แล้วก็
ไม่ได้จ่ายตังค์
มัน
ซูมครู meeting ใช่ไหมคะ
คล้ายๆ meeting แบบนี้แหละนะครับคล้ายๆกัน
แต่ว่าเป็นรูป
เป็นรูปเหมือนรูปกล้องไงลูก
เป็นรูปกล้องเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นเหมือนรูปกล้อง
ใช่
กล้องวิดีโอ
สีฟ้า
ใช่ถูกต้องนั่นแหละนั่นแหละโปรแกรมนั้นแหละนะครับแล้วเราก็จะส่งโค้ดแบบนี้ให้
แต่ซูมมัน จ่ายตังค์นะคะ
ไม่มันจะมีไปลองไป search ในเว็บอะมัน
ใช่ใช่ใน Play Store มี
ไป search ใน Google มันจะมีเป็น
ใช่แล้วเราก็ให้โหลดลง
อันนี้หรือเปล่าคะ
PC ก็คือโหลดลงในคอมพิวเตอร์ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
ทำไมตอนนี้คนน้อยจัง
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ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 สายลุงนั่นแหละโอเค
ใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละ
ลองโหลด
หรือไม่ก็ลองโหลดในแท็บเล็ต
ใช่
ของสายลุงดิ
ไม่มันโหลดง่ายมันเป็นในโทรศัพท์มันโหลดง่าย นะโหลดเก็บกันไว้ก่อน
หนูมีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ค่ะปกติสายลุงเขาเรียนใน
นะโหลดเก็บกันไว้ก่อน
แท็บเล็ตค่ะ
โอเคครับโอเคไม่เป็นไร โหลดเก็บกันไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าวันที่29นะครับว่าจะใช้โปรแกรมอะไรที่แน่นอน นะเดี๋ยวเพื่อพอหันมาใช้ Meet เราก็สบายหน่อยนะครับเราก็ไม่ต้องใช้โปรแกรม Zoom นะครับ เดี๋ยวเพื่อเขาจะใช้ Zoom ขึ้นมานะครับนะโอเคนะครับ
พวกซูมมันตัดทุกๆ40 นาทีด้วยถ้าไม่ใช่ของแท้
ใช่ถ้าเราไม่เสียเงินเขาก็ตัดเวลาลูก แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ใช่
แต่ลุงขอดูแบบเมื่อกี้หน่อยสิมันเป็นยังไงนะ
โรงเรียน เป็นรูปกล้องสีฟ้าๆไงลูก รูปกล้องสีฟ้า แต่น่าถ้าเราโหลดอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัดแค่40 นาที เพราะว่าเรา
ใช่ค่ะของหนูมันตัดแค่ 40 นาที
ไม่ได้โหลดแบบเสียเงินไงแต่ถ้าเราโหลดแบบเสียเงิน
หนูเคยเรียนด้วยซูมแล้วเพราะว่าหนูมีเรียนพิเศษวันอาทิตย์
อ๋อเออใช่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 
เขาใช้ซูม
แล้วเขาก็จะตัด40 นาทีตัดตึ๊บแล้วเราก็เข้าใหม่ อีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับอ่ะโอเคนะครับ โหลดเก็บไว้ก่อนแล้วกันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค อ่ะทำงานต่อครับทำงานต่อ
ถูกค่ะผมเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ก็นั่ง คุยกันไปเรื่อยๆนะครับสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ลูกนะมีอะไรอยากจะถาม
ครูอยากติดเคอร์ครูวันนั้นที่อยู่ตอนถึง4:30กว่าครูติดเคอร์ฟิวป่ะคะ
ไม่ติดที่บ้านครูอยู่ใกล้โรงเรียนครูกลับทัน <laughs> บ้านครูไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้อยู่นอกจังหวัดเนี่ยลูกกลับได้กลับทัน วันนั้นอยู่จนเออใช่วันนั้นอยู่จนแบบสุดยอดเลยอ่ะ4:30เลยอ่ะงานเสร็จ
ครูอยากอยู่แบบวันนั้นอีกไหมคะ
หนูไม่ได้อยู่ขนาดนั้น
ฮะหนูเสร็จมาล่ะหนูเสร็จมาล่ะ ฮะหนูทำงานให้เสร็จก่อนแล้วกัน นะ ใครที่ไม่เข้าใจงาน ในเรื่องของคลิปวิดีโอก็ถามได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาในไลน์ได้นะไลน์ที่เป็น นะครับ ไลน์ของคุณครูอ่ะที่เป็นรูปหน้า น้องมิกนะครับนะ ไลน์มาถามนะครับว่า จะต้องทำยังไงบ้างอะไรส่งไอ้คณิตได้คณิตยังที่เป็นโปรแกรมส่งงานไปที่ครูลงงานไปให้ได้ไหมใส่ลุง ได้
หนูส่งเข้าไปแล้วค่ะ
ผมก็ส่งแล้วครับ
นั่นแหละ นั่นแหละครับถูกต้อง
ครูส่งมาผมรีบเข้าเลยอ่ะ
โอเคโอเคครับนั่นแหละอันนั้นคือของครูพิมพ์โดยตรงนะครับส่งเข้าไปเลยแล้วคุณครูพิมพ์เขาก็จะมีรายชื่อมีเลขที่มีผู้หญิงผู้ชายให้เลือกนะครับแล้วหนูก็
เออหนูเห็นคุณรังสรรค์ส่งมาหนูก็กดเข้าไปเลย
เข้าหนูส่งไม่ได้
นั่นแหละ
ของหนูส่งไม่ได้
เหรอทำไมอ่ะ
หนูเพิ่งส่งเพื่อตอนคาบสุขศึกษาที่
หนูลงทุกอย่าง
หนูก็ไม่รู้เหมือนหนูป้อนไปทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ลงไม่ได้เลยเหรอ
หนูส่งแล้วค่ะหนูส่ง
ไม่ถ้าใครส่งไม่ได้ก็ ส่งมาเหมือนเดิมให้คุณครูได้เดี๋ยวครูก็เช็คให้เหมือนเดิม หนูส่งไม่ได้ใช่ไหมคุณครูจะได้ไปบอกครูพิมพ์ว่าบางคนก็ส่งเข้าไม่ได้ หรือว่ามันไฟล์มันเยอะเกินไปลูกเลยส่งไม่ได้
หนูก็ไม่รู้เหมือน
หรือไฟล์ เหรอหนูก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมโอเคนะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูไปติดต่อครูพิมพ์ให้ว่าหนูส่งแล้วหนู
เพราะ มันส่งได้เออมันเหมือนแบบกระตุกกระตุก แต่ก็ส่งมันไม่ได้
แล้วส่งไม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูถามครูพิมพ์ให้อีกทีหนึ่งว่าโปรแกรมนี้ใช้ยังไงโอเค
แต่หนูไปลองอีกก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลอง ส่งอีกทีก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองส่งดูก่อนก็ได้นะวันนี้เดี๋ยวเพื่อส่งได้ นะครับ น่าจะเป็นที่คลื่นสัญญาณหรือเปล่า เป็นที่คลื่นสัญญาณก็อาจจะส่ง เข้าไปไม่ได้นะครับนะบางทีสัญญาณไม่ดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำงานไปเลยดีกว่านะครับแต่คุณครูยังอยู่นะถามได้นะคุณครูยังอยู่หลังกล้องนี่แหละนะครับ
ครูคะภาพครูมันเบลอค่ะ
ฮะ หน้าครูเบอร์
ภาพครูเบลอค่ะเมื่อกี้
มันเป็นนี่ไงกล้องมันอัตโนมัติไงลูกเวลาเข้าใกล้เวลาออกข้างนอกมันจะแบบเบลอมั่งชัดมั่งอ่ะ มันเป็นครูปรับไว้เป็นกล้องอัตโนมัตินะครับนะ จะเปิดเพลงให้ฟังก็เปิดไม่ได้แล้วนะ โดนลิขสิทธิ์นะครับส่งไม่ผ่านมาสองวันเลยนะใครที่ ตามดูได้วันนี้นะส่งมาให้แล้ววันนี้นะครับการบ้าน เริ่มไม่เอาแฟลชไดรฟ์ของ
สายรุ้งเขาส่งไปให้แล้วนะ
โอเคขอบใจ
คุณครูหนูไม่เห็นโดนลิขสิทธิ์เลยอะ
ฟังเพลงโรงเรียนเราดีกว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ดีป่ะ ดีกว่า
ครูหนูสงสัยอะเพลงโรงเรียนเราใครร้องและใครแต่งเลยค่ะ
นะ เขาไปจ้างมาลูก
ติดลิข
เขาน่าจะไปจ้างมา
หนูไม่เห็นติดเลยอ่ะหนูเอาเพลงแบบครูแล้วหนูไม่เห็นติดเลย
จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้
ปิดมาอันใดอันหนึ่ง
ครูคะครูปิด
เรามีดอก
เสียง
ไมค์หน่อยได้ไหมคะเสียงมันสะท้อนค่ะ
แก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิถีไทยนั้น ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้ำสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนั้น ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้ วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนั้น ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ เราร่วมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจณที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนั้น ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา
ครูแม่สวัสดีค่ะ
มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรัก
สวัสดีครับลูกสวัสดี
และความผูกพัน
ครูปรเมศค่ะหนูส่งงานแบบเดิมได้ไหม
เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้เหมือนเดิมได้ครับ
ครูปรเมศครับสวัสดี
จันทศิริ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วิทยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน
ปิดแล้ว
ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา
อืม
มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา